ก็ต้องบอกนะครับว่าเอาเรื่องแรกก่อนนะครับดูเหมือนกับการเจรจาทางการค้าในรอบนี้นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับอินเดียเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าดูทรงแล้วเหมือนดูดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็คนก็อาจจะถามว่าเอ้ยแต่ทำไมแตกต่างกันยังไงนะครับทำไมบางประเทศเหมือนกับเจรจาไม่ได้นะครับแต่ว่าทำไมอินเดียเหมือนกับอาจจะเป็นประเทศแรกที่เจรจาได้นะครับซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าคือมันก็ยังไม่ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ reciprocal tariff ที่ขึ้นอินเดียเนี่ยจะกดลงมาเหลือ 10% หรือว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับยังไม่มีใครทราบ แบบ 100% ในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ยนะครับ commitment เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับสิ่งที่เห็นทาง Modi เนี่ยเขามีการแถลงนะครับกับ JD Vance เนี่ยก็บอกว่า 1จะมีการซื้ออุปกรณ์นะครับทางการทหารโดยเฉพาะในฝั่งของอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องบินเจ็ตนะครับ F-35 นะครับรวมถึงนะครับจะมีการปรับลด barrier ในการนำเข้าสินค้าจากทางสหรัฐอเมริกาเพื่อมา ซื้อขายในประเทศอินเดียเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับแต่ผมมองว่าถามว่าเรื่องนี้มันแปลกไหมมันก็ไม่ได้แปลกเพราะญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้เป็นลักษณะการเจรจาแบบนี้คล้ายๆกันก็คือซื้อสินค้ามากขึ้นแต่ญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ซื้อแบบตัวอาวุธยุทโธปกรณ์กับเครื่องบินเจ็ตแต่อินเดียเนี่ยซื้อเลยนะครับก็เป็นเวลาไปซื้อพวกนี้มันก็เป็นเม็ดเงินที่มันก็ถ้านับดูมันก็เยอะกว่าพวกเกี่ยวข้องกับ ข้าวโพดเกี่ยวข้องกับ LNG เยอะเนาะถ้าซื้อคุณเล่นซื้อทีนึงซื้อ F-35 ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยลำนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย นะครับต้องบอกว่า ประเด็นที่มันเป็นประเด็นข้อถกเถียงกันก็คืออเมริกาเนี่ยนำเข้าสินค้าจากอินเดียเนี่ยคิดภาษี 3.8% แต่อินเดียเนี่ยนำเข้าสินค้าจากอเมริกาเนี่ยคิด 15% เพราะฉะนั้นส่วนต่างกันประมาณ 12% บวกลบเนี่ยอินเดียเนี่ยให้ commitment ว่าเดี๋ยวจะลดภาษีตรงนี้ลงมานะครับอันนี้มันเริ่มดูส่วนต่างแล้วนะว่า 12% ส่วนต่างระหว่าง 3 กับ 15 เนี่ยเดี๋ยวจะลดตรงนี้ลงมานะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ เป้าหมายนะครับของ trade balance ในรอบนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับในฝั่งของการเทรดเนี่ยนะครับปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 130,000 ล้านเหรียญ เขาตั้งเป้ากันนะครับว่าในปี 2030 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเป็นประมาณ2โทษทีจาก 130,000 ล้านเหรียญในปัจจุบันตอนนี้จะวิ่งขึ้นไปเป็นประมาณ 500,000 ล้านเหรียญในปี 2030 ครับก็คือความหมายคือพยายามจะเข้าสู่เป็นเหมือนแบบ ยุคใหม่ของการมีความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ประเทศนี้ นะครับแล้วก็ที่แน่นอนครับไอ้เป้าการขาดดุลนะครับการเกินดุลที่สหรัฐอเมริกากับสหรัฐที่อินเดียเกินดุลเนี่ยประมาณ 46,000 ล้านเหรียญเนี่ยไม่ต่างกับบ้านเรามากเนี่ยจะลดลงมาอย่างมีนัยยะครับ นะครับแล้วก็มีการพูดถึงการ import oil and gas นะครับเพิ่มขึ้น 10,000 ล้านเหรียญต่อปีจาก 15,000 ไปเป็น 25,000 ครับโอ้โหอย่างของบ้านเราเนี่ย วันนั้นเราคุยกันเล่นๆนะตัวเลขเท่าไหร่ครับ LNG ประมาณ500ล้านเหรียญนะ Ethane ประมาณ400ล้านเหรียญนะครับก็ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญนะครับของอินเดียครับคนละสเกลกันนะครับของเราก็คือประมาณสัก500ถึง 1,100 นะครับของเขา 10,000 ครับ ก็ต่างกัน10เท่าเนาะแต่ก็เข้าใจอ่ะมันขนาดคนละสเกลกันนะบ้านเราถ้าเอาเข้ามาขนาดนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับแต่อินเดียเนี่ยรับตรงนั้นเต็มๆนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นประเด็นที่อาจจะไม่ได้พูดคุยแต่นักเศรษฐศาสตร์แล้วก็นักเจรจาการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเขาพอยเอามาที่ประเด็นนี้ครับ เขาพอยเอามาเป็นประเด็นที่ว่าอินเดียหลังๆเนี่ยเริ่มเหมือนกับก็ไม่ได้เป็นความชัดเจนว่าอยู่ฝั่งรัสเซียกับจีนเยอะ เหมือนกับมีจุดยืนในฝั่งของ Middle East กับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยกับตะวันออกเนี่ยเหมือนกับหลังๆมาเนี่ยเริ่มตรงกลางมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอเวลาประเทศตัวเองไปอยู่ใน BRICS ก็คือแน่นอนครับก็มีอินเดียมีรัสเซียมีไชน่าอยู่ในนั้นก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมามันก็ทำให้มันต้องเป็นการคานกันแต่ถ้าเราลองดูนะครับจากในช่วงประมาณสัก5ปีถึง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนะว่า อินเดียเนี่ยก็มีการ diversify นะการนำเข้าสินค้านะครับไม่ว่าอย่างอันนี้เป็นเรื่องของ armies นะครับ weapon นะก็คือจากเดิมเห็นไหมครับสัดส่วนของรัสเซียเนี่ยโอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยสูงมากนะครับเห็นไหมครับมันก็ค่อยๆเริ่มลดลงมาลดลงมาตามชาร์ตสีฟ้าที่ค่อยๆลงนะครับก็ไปหาทางยุโรปเยอะขึ้นนิดหน่อยไปหาทางอิสราเอลซึ่งเป็น partner เยอะขึ้นนิดหน่อยไปหาทางอเมริกานิดหน่อย นะครับส่วน Oil and Gas ครับก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาพอเวลามันมีการคว่ำบาตรสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยยอมรับว่าอินเดียเนี่ยมีการนำเข้าจริง นะครับแต่ถ้าเห็นว่าเฮ้ยอยู่ๆคืออย่างนี้ demand ในประเทศอินเดียเนี่ยมันคงไม่ได้แบบบ้าจี้ในการสามารถนำเข้า Oil and Gas ขึ้นมาหมื่นล้านแล้ว demand มารับหมดหรอกไม่ใช่ก็อาจจะเห็นภาพได้ว่าเดิมเนี่ยเขาเคยมีการสั่งซื้อสินค้าโดยเฉพาะ Oil and Gas จากทางรัสเซียนะในช่วง3ปีที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นการปรับตัวลงตามอาวุธตามชาร์ตสีฟ้านี้ก็ได้แต่เปลี่ยนจากอาวุธเป็น Oil and Gas และ shift ไปหาอเมริกา นี่แหละครับอย่างที่บอกไปคือไอการเจรจาการค้าเนี่ยผมว่าเรื่องการซื้อขายสินค้าเนี่ยมันเป็นท่าง่าย นะครับแต่ไอจุดยืนของการเมืองระหว่างโลกเนี่ยอันเนี้ยผมว่าอินเดียอาจจะทำได้ดีกว่าญี่ปุ่นและเป็นอีกหนึ่ง offer ที่แตกต่างกับญี่ปุ่น นะครับญี่ปุ่นเนี่ยซื้อสินค้าแล้วก็ลดภาษีแล้วก็ลงทุนอินเดียท่าเดียวกันเลยแต่อินเดียมีเรื่องนี้ในการคานอำนาจระหว่างขั้วสองขั้วกันก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อวานนี้ sentiment เชิงบวกเริ่มกลับมาอย่างเป็นทางการครับทุกคน ในขณะเดียวกันถามว่าแล้วการ re-rate จะเป็นยังไงนะครับผมเปิดให้ดูภาพนิดนึงคืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อ 2 วันก่อนที่ผมบอกว่าถ้าเราอิงจากสมการนี้ ว่าเวียดนามโดน 40 กว่า บ้านเราโดน 30 กว่า บางประเทศโดน 20 กว่าในยุโรปเนี่ย ในช่วง 90 วันทำการจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันอาจจะสามารถตีความในเชิง sentiment ได้ว่ามันไม่แย่ไปมากกว่านี้แล้ว นะครับไม่นับจีนนะครับหลายประเทศเนี่ยมันไม่แย่ไปมากกว่านี้แล้วนั่นก็คือ trade surplus หารด้วย export ไปอเมริกา แล้วก็คูณกับ 0.5 ซึ่งเป็นสูตรที่นักเศรษฐศาสตร์คำนวณขึ้นมาว่าไอ้ทำไมบ้านเราโดน 36%ก็เนี่ยแหละครับ มาจากตัวเลขตรงนี้ นะครับทำไมเวียดนามโดน 40%ก็มาจากสูตรตรงนี้ มันอาจสามารถตีและ imply ในเชิงของ sentiment ไม่ใช่ fundamental นะครับ sentiment ได้ว่าเราน่าจะไม่ได้แย่ไปมากกว่านี้ ภาษีที่ขึ้นกันระหว่างโลกนะครับของทุกๆประเทศเนี่ย คงไม่ได้ขึ้นไปมากกว่านี้ละ นะครับนี่คือจีนอเมริกาแล้วก็มีอเมริกาเองด้วยที่ขึ้นกับทุกประเทศนะฮะแต่ว่าถ้าสูตรตรงนี้มันยืนตรงนี้แล้วเนี่ยเปิดแบบ worst case มาแล้วเนี่ยมันคงไม่ขนาดแบบ worst come to worst นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพแล้วว่าภาษีไม่ได้แรงไปมากกว่านี้แล้วในเชิงของเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าหยิบสมมติคุณขึ้นภาษีเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนตลาดหุ้นโลกก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าภาษีมันยืนตรงนี้แล้ว แล้วเปิดทางเจรจาเจรจาได้ไม่ได้ถ้าเจรจาไม่ได้ก็ไม่ worst ไปมากกว่านี้แล้วคุณก็โดนเท่านี้แหละแต่ถ้าเจรจาได้คุณก็ลงมาเช่นบ้านเรา36เหลือ25เหลือ10แต่36ขึ้นเป็น50ไหมผมว่ายากยากมากไม่อย่างนั้นเนี่ย stagflation นอนมาเลยสำหรับอเมริกา นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาเปิดตลาดหุ้นโลก MSCI ACWI นะครับในช่วงก่อน ปลายมีนาจนถึงวันนี้1เดือนเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยปรับตัว PE ของตลาดหุ้นโลกนะครับลงมาจาก 17.4 ลงมา 15.6 บวกลบ ก็คือจากค่าเฉลี่ยเนี่ยลงมา1 standard deviation จากความกังวลเรื่องของ trade tariff นี่หุ้นโลกก่อนนะ แต่เห็นไหมครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีการ re-rating PE กลับมาที่กึ่งหนึ่งละ ก็คือ-1แล้วบวกกับ 0.5 ครับ เท่ากับว่ามันก็อยู่บริเวณประมาณสัก 16.4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมา 1 แล้วตอนนี้เริ่มเด้งกลับตาม sentiment trade talk แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไปกลับคือ 0.5 นะครับ ผมเอาตัวเลขตรงนี้มา match กัน ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าผมยอมรับนะครับว่าในช่วงของ Set Index เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย นับจากการที่มีประเด็นเรื่องของ Trade Tariff Set อยู่ 1175 1175 ลงไป 1060 ก็คือ 115 จุดครับ เรามาดูกันว่ามันเกิดจาก EPS เท่าไหร่ แล้ว PE band เท่าไหร่นะครับ EPS เนี่ยนะครับ2สัปดาห์3สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลงมา 2 ก็คือ 94.5 ตอนนี้ 92.5 ก็คือ 2 2 คูณกับ PE 13 เท่าก็คือ 26 จุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า Set Index ลงมา 115 จุดครับ 115 จุดเนี่ยควรลงประมาณ 26 จุด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า 115 กำไรมันลงมาจริงๆแล้ว 26 จุด เพราะฉะนั้นอีกประมาณ 90 จุดขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ PE de-rate หรือ re-rate เท่าไหร่ถูกไหมครับ EPS ลงจริงๆคือ 26 จุด นะครับ แต่มันลงมา 115 เพราะฉะนั้นเนี่ยไปกลับมันคือจริงๆแล้วมันก็ควรจะนะครับ เอางี้ถ้าสมมติ sentiment กลับมาดี นะครับมันก็ควรจะยืนอยู่ 1145 ถูกไหม เพราะก่อนลงมันคือ 1175 นะครับมันโดนไปประมาณ 20 กว่าจุด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือ 1145 ถูกไหมอธิบายก่อน คือมันโดน EPS มันโดน downgrade จริง แต่ PE มันขึ้นกับมันลงนะครับผมกำลังจะบอกว่าผมไม่คิดว่า sentiment ตรงนี้จะส่งผลให้ EPS เราเกิดการอัปเกรด ไม่ใช่ ผมว่าคนละเรื่องกัน นะครับ EPS 88 ยังคงอยู่นะตอนนี้อยู่ 92.5 ผมไม่คิดว่ามันจะปรับตัวขึ้นนะครับสำหรับตัว EPS แต่ยอมรับว่าถ้าสมมติว่าโลกเนี่ยมันมีการ re-rate PE ขึ้น ซึ่งวันนี้ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่อินเดียเนี่ยก็ re-rate PE ขึ้น ผมก็เลยมาบอกว่าในระยะ sentiment ระยะสั้น มันก็มีโอกาสที่ 88 EPS เหมือนเดิม แต่ re-rate PE ขึ้นจาก-1มาเป็นลบ 0.75 ครับ ก็คือ 1145 เป็น 1210 แต่ไม่ถึง 1275 1275 นี่คือเรา re-rate PE เท่าโลก อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้โลกเนี่ยมันขึ้นมา 0.5 ก็คือสมมุติจาก-1ไปเป็นลบ 0.5 สมมุติเราเอาตามโลกนะเนี่ยโลกเนี่ยมันขึ้นมาจาก-1เป็น0เป็นลบ1เป็นลบ 0.5 แต่ของเราถ้าเอาสเกลเดียวกันก็คือลบ1เป็นลบ 0.5 เนี่ยผมว่ามัน too good to be true เพราะ Set Index บ้านเรามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ผมก็เลยเอาครึ่งหนึ่งของการ re-rate sentiment โลกมาใช้กับ Set Index ครับ ก็คือจากลบ1มาเป็นลบ 0.75 พอครับ ไม่ใช่เอาลบ1ไปเป็นลบ 0.5 ครับ ก็คือ 1145 รันเวย์รอบนี้เลยเป็นที่มาว่าผมมองว่าอาจจะเห็น 1210 ครับ แต่นี้บอกก่อนนะว่า EPS ไม่ได้ปรับ และ สำหรับผู้แนะนำผมมองว่าต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด มันไม่ได้แปลว่าการ confirm การเจรจานะ มันผันผวนสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง อาจจะเก็งกำไรได้ระยะสั้นๆนะครับ แต่ผมบอกก่อนว่าต้องรับความเสี่ยงได้สูง ต้องมีจุด cut loss และเป็นการเก็งกำไรนะครับ ซึ่งถ้านับในแง่ของ sentiment ตรงนี้นะครับหุ้นเก็งกำไรที่เราบอกมาต้นสัปดาห์นะครับ ตอนนี้เรามองเป็นตัวเดลต้านะครับ ซึ่งเดลต้าเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ทันพูดไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ pent up demand ในช่วง Q2 เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองกรอบเดลต้าของการเก็งกำไรนะครับ รอบนี้จะอยู่บริเวณประมาณ 74บาท75 ครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ 74บาท75 จะเป็นแนวต้านแรกนะครับของตัวเดลต้านะครับ ซึ่งเราแนะนำเป็นหุ้นเก็งกำไรตัวแรกในวันนี้นะครับสำหรับเดลต้านะครับ 74บาท75 นะครับ แนวต้านแรก ตัวที่ 2 ก็คือตัว AOT ครับทุกคนนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มีมุมมองเชิงบวกสำหรับท่องเที่ยวมากนัก แต่นับจากราคาหุ้นที่มีการกดตัวลงมา แล้วผมลิงก์ไปในแง่ของ fund flow สำหรับตัว Set 50 เนี่ย จริงๆ AOT เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้ประเด็นบวก แต่ถามว่ามันจะมีตัวเลขบางตัวที่อาจจะมีการ mismatch กันไหมมันมีนะ นั่นก็คือตอนนี้เราเห็นการรายงานตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ผ่านออกมาจากทอทเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลบไป 6.5% month to date แต่ล่าสุดเราเช็ค Inter Passenger ของ AOT ในเดือนเมษายนบวก 2.3 นะครับ ของการท่องเที่ยวเนี่ย month to date ลบ 6.5 ของ AOT บวก 2.3 ความหมายคืออะไรทำไม 2 ตัวเลขนี้แตกต่างกัน ผมตีความเองนะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันรับจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาด้วยนะครับ เช่น พม่ามาเลกัมพูชานะแต่ถ้านับ Inter Passenger ของ AOT เนี่ยจะเป็นการบินเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมี upside เล่นได้ระยะสั้นๆนะครับประมาณสัก39บาทบวกลบ นะครับนั่นก็คือเป็นหุ้นที่เรามองว่าอาจจะเห็นการเก็งกำไรในระยะสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกตัวมีเดลต้านะครับมี AOT นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในฝั่งของตัวนิคมอย่างตัวอมตะนะครับก็จะเป็นนักลงทุนที่ความเสี่ยงไม่สูงเราก็จะมองเป็น3หุ้นประมาณนี้นะครับ